วันนี้เราจะมาเที่ยวที่
ที่นี่ที่ไหน
ย่านอะไร ครับเนี่ย
ย่านแท้วะอยู่กับมึงเฮ้ยชิบูย่า
ชิบูย่าเย้
ชินจูกุ
ชินจูกุก็ได้ ลองดู มาถึงไอ้บุญก็หายาพ่นคอก่อนเลย รักษาตามอาการ
แล้วเสียงกู
ไหน
แล้วเสียงกู
เออ เอาเลยสักสามอัน
เอ้า
<laughs> ไหนบอกได้แล้ว มีเลี้ยว
ได้
อ่ะ เออ
ไม่ออกดิเหี้ย
เห็นฟันแมงมึงด้วย
ไหนอ่ะ
<laughs> มาเล่นไม่มี ไม่รู้ เออ หายปะ
โอ้ยเย็นมาก เย็นมาก
กูขอบ้างดิ
เย็นมากมึงเย็นมาก
ไหนพ่นนี้พ่นนี้
<laughs>
หูเหม็น
มึงเย็นมากมึงเย็นปะเย็นยัง
มึงคนละพอยต์กันละ เย็น แต่ว่าจะกินอะไรอร่อยไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิชา
เอาแล
ไม่จะได้ใส่กับตัวนี้เลย
้ว เอาแล้ว เออ โดนแน่
สนนราคาที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ
ซื้อมึงทุบ
มึงทุบกูทุบ
กู <laughs> ทุบกระปุก <laughs> ยังซื้อไม่ได้เลย <laughs> มันเอาจนได้ เอาเหอะ มาต่อกันด้วย ชื่ออะไรอ่ะ
ตาชิโอ
เชีย
เราชื่ออะไรทัก
กรานิต้า
ฮะ
พิตาชิโอกรานิต้า
เย้จำได้ อันนี้
แต่นี่กินอย่างนี้นะ
ลาเต้
ใช่
คาปูชิโน่
ใช่เคยโพนกินนะ
โอ้ยเออ ไม่ใช่แหละ มึง
ใช่เนี่ย
มึงเอาเขาถอดเขาออก แล้วมึงจะกลับด้านโถนั่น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 แน่เราก็ทานอะไรกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่รถ
ถามใครอ่ะบอกใครอ่ะ
บอกใครพูดใครพูดใครเอาไหม
พูดกับใครอ่ะ พูดอะไรอ่ะ
กูขอพูดคนเดียวได้ไหมแบบไม่
พูดพูดกับใคร อ้าวกูเสือกอีก
ไม่ได้พูด
วอกวี
แต่ว่าอาการฟ้อง
วอกแวกกับมึงอ่ะจิตใจวอกแวกมาอยู่กับเหนือกับตัวเหลยจิตใจวอกแวกไปหมด
มึงเสือกจริงๆเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นะ เมื่อไหร่เดิน
พี่เดินให้มันถูกทางก่อน
เอา รู้เหรอ
จริง
ถูกเหรอนะทางนั้นนะ
ถูก รูปดีถ่ายรูปเรามา civilization แบบเนี้ย
ไม่ไม่ฟัง มึงพูดก่อนเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานคร หลายรอบแล้วนะมึงอ่ะทริปเนี้ย
<laughs> รอบที่สองเอง
สามเมื่อคืนสองกูนับอยู่
<laughs> มึงพูดก่อน
ไม่พูด
ที่ไหน
จะรู้กูพูดเอง
มึงที่ไหนที่เนี้ยกูเปลี่ยนคนก็ได้
อ่ะให้ถ่าย
โอ้ยชิบูย่าปะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรวะ
ชี้อะไร
ชิสุ
ชิบะ
<laughs> ชิกาปู โอ้ยไม่รู้ที่เนี่ยแหละ
กินซ่า
กินอะไร
กินซ่า
กินนาลี
ได้ไปได้
แตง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 
เราต้องข้ามไหม
มึงจะโดนอีกสักทีที่สี่
คือมึงเปิดแมปก่อนยิงไฟเอ้ย
โอ้ย
ข้ามค่ะรถจะชนตาย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย และแล้วก็ถึงที่สุดท้ายและ เพราะวันนี้เราเดินกันมาเยอะเกิน จนหิวมาก เอ้ย เป็นไง อร่อยไหมไอ้นะ
เหม็นเขียวอ่ะ มันเหม็นแบบเหม็นเอี้ยเหม็นเขียวแต่อันนี้มันคือเหมือนไข่มั้งที่เต้บอกอะมันน่าจะเป็นไข่ผสมไข่ดิบผสมอะไรไม่รู้
<laughs> เฉพาะอันนี้ใช่ไหม
อร่อยดี
อืมแต่เห็นว่าเนื้อเนื้อเนื้อชิมให้ดูหน่อย
ไม่แย่ กินบ้าง
すみません
อื
อร่อย
ม
อร่อย
ไม่ไหวแล้วขอตัวไปกินบ้างส่วนเรากินเป็นหมูเพราะว่าทานเนื้อไม่ได้
เพราะว่าเราเป็นหม
เพราะเราเป็นหมู
ู
อืม
เวอร์เวอร์เวอร์
อะไรในปากเอางี้
เนี่ย
อืม
อันนี้อร่อยตอนนี้
ตามมึง อืม
ก็อร่อยนะ
อืม อืม อืม
อือ
อืม
top note มันมา
อืมมันตามมา
ตอนแรก
มันตามมาอืม
เฮ้ย ตอนแรกมันเบา
อืม